โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ตรงนี้นะฮะโรงเรียน
What the fuck?
อะไรครับ
โรงเรียนโรดีน่า
ฮะโรงเรียนคุรีนาไม่ชื่อโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไร
วัดเจ้า
โรงเรียนวัดใต้นะครับผมหรือวัด ลัทธิว
เมื่อไรจะทำลอยกระทงอยู่วะ
นาราม อันนี้ก็
ไม่จะทำลอยกระทง
นะฝากถึงน้อง มารุนที่ได้ร่วมทำบุญนะก็มาแจกให้ น้องๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ กินให้อร่อยนะครับขอบคุณครับไป ขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ทุกคนได้ทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับเรียนหนังสือเก่งนะครับเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
เอาแล้วทำไมต้องมาดู
ตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนนะ
เหลือสองแล้ว
ครับ
เหลือสองคน
ครับขอบคุณครับนะครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ก็แจกครบแล้วนะครับผม นี้โรงเรียน วัดลัทธิวนารามนะฮะคือเป็นวัดใต้นะครับผม ก็ได้เอามา แจกกับ เด็กอนุบาลได้แจกเด็กนักเรียนจริง <laughs> ถึงได้10 กล่องก็ยังโอเคอยู่นะฮะก็เอามาให้น้องๆให้น้องๆเขาได้ชิมได้กินนะครับผม เขาก็ชอบดีใจนะก็อนุโมทนาบุญไปกับ น้องมารูนด้วยนะครับผม อนุโมทนาบุญไปกับน้อง มารูนที่ อุดหนุนนะอุดหนุนผมแล้วก็ให้ผมทำมาแจกกับเด็กๆนะฮะ ทีแรกก็จะไปแถว อะไรนะ ที่ไหน แจกวินแจกอะไร แต่ คนนี้ฝนตกไม่เห็นก็เลยเข้ามาที่โรงเรียนเลยถึงได้ไม่ครบก็ ดีใจแล้วนะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนายเสาเข้าครัวครับ นะฮะนายเสาเข้าครัวเข้าสวน ก็มีเกี่ยวกับทำอาหารสอนทำไข่ออมเล็ตนะฮะสอนทำไข่ออมเล็ต ตอนเช้าๆไลฟ์สดตี 3ถึงตี 5นะครับผม นะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมหรือใครที่อย่างเงี้ยเหมือนน้องมารุนที่ทำงานต่างประเทศนะฮะ เขามาดูไลฟ์สดตอนเช้าเสร็จปั๊บเขาก็โอนเงินมาให้ช่วย ทำใส่กล่องแล้วมาแจกเด็กๆมาแจกคนทั่วไปนะครับผม นะยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ